อะไรยังไงเอ่ย จีซูอันโบยอนภาพนี้บังเอิญหรือตั้งใจเฟ้นเฟ้นลุ้นรีเทิร์น ทำเอาแฟนๆตกใจไม่น้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวเกาหลีใต้ เจ ที บี ซี รายงานว่า จากกรณีที่มีกระแสความสัมพันธ์ของศิลปินสาว จีซูแบล็คพิงค์และนักแสดงหนุ่ม อันโบยอน เริ่มห่างเหินโดยธรรมชาติเนื่องจากตารางงานที่ยุ่งของพวกเขา และพวกเขาก็เพิ่งเลิกกัน ล่าสุดเฟ้นเฟ้นจับสังเกตเห็นว่าโพสต์ล่าสุดของจีซูในแคปชั่นใช้อีโมจิคอนรูปส้ม และตัดภาพไปที่ในอินสตาแกรมสตอรี่ของอันโบยอนก็มีรูปส้ม งานนี้ทำหลายคนนั่งไม่ติดเก้าอี้อยากให้ทั้งคู่มีรีเทิร์น นอกจากนี้ยังมีหลายคนเดาด้วยว่าหรือจริงๆแล้วทั้งคู่ยังไม่เลิกกันแต่เพียงเพราะคนรอบข้างทำให้ต้อง ออกมาบอกข่าวแบบนั้น อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้น